ซาโตชิหรือแอชพระเอกอนิเมะโปเกมอน เด็กหนุ่มที่มาพร้อมกับคู่หูปิกาจูของเขาออกเดินทางจากบ้านเกิดที่มาซาระทาวน์ตั้งแต่อายุสิบขวบเพื่อก้าวเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ที่เขาใฝ่ฝัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel ตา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 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับอุระเซตเทของโปเกมอนครับ โดยอุระเนี่ยครับ หมายถึงด้านหลังเบื้องหลัง ส่วนเซตเทเนี่ยหมายถึงการตั้งค่าครับโดยอุระเซตเทนะครับจะหมายถึงการตั้งค่าของเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกกล่าวในเรื่องหรือไม่จำเป็นต่อเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าเป็นการตั้งค่าขึ้นมานะครับเพื่อให้เขียนเรื่องราวได้อย่างลื่นไหลนะครับหรือเป็นการตั้งค่าขึ้นมาด้วยความขี้เล่นของผู้เขียนนะครับยกตัวอย่างเช่นส่วนสูงน้ำหนักไซส์หน้าอกของตัวละคร หรือหรือบรรยากาศของโลกในเรื่องนะครับ โดยวันนี้ที่ผมจะมาเล่านะครับจะเป็นข้อมูลเบื้องหลังหรือเป็นอุระเซตเท ของ แอนิเมชันโปเกมอนภาคแรกนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าข้อมูลที่ผมจะเล่าต่อจากนี้นะครับอาจจะไม่ได้ตรงกับโปเกมอนในภาคปัจจุบันนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนคนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับมาหลายคนแล้วนะครับ โดยข้อมูลเบื้องหลังของแอนิเมชันโปเกมอนภาคแรกนี้นะครับผมเอามาจาก นิยายโปเกมอนครับ ใช่ครับนิยายของอนิเมะโปเกมอนนะครับโดยเล่มนี้นะครับมีชื่อว่า Pocket Monster The Animation Volume หนึ่ง ทาบิดาจินะครับโดยทาบิดาจินะครับแปลว่าออกเดินทางนะครับ โดยนิยายเล่มนี้นะครับก็จะเป็นการนำเรื่องราวในอนิเมะตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสิบสี่นะครับ มาเขียนใส่ในรูปแบบของนิยายนะครับแล้วก็เพิ่มรายละเอียดของเนื้อหาเข้าไปนะครับ โดยคนเขียนนิยายนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับ ก็คือคุณชูโดทาเกชินะครับที่เป็นคนเขียนโครงสร้างเรื่องและก็เขียนบทให้กับอนิเมะโปเกมอนภาคแรกนั่นเองครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก่อนอื่นผมจะขอพูดสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเป้าหมายของซาโตชิเนี่ยครับคืออะไรนะครับ โดยเป้าหมายที่แท้จริงของซาโตชินะครับก็คือ เขาอยากที่จะสร้างเมืองที่มีชื่อเป็นของตัวเองครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ โดยนะครับมันเรื่องนี้นะครับมันมีเหตุผลที่สุดจะลึกซึ้งแสนจะลึกล้ำซ่อนอยู่นะครับก็ผมจะอธิบายในส่วนต่อไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเป้าหมายของซาโตชินะครับ เรามาหาคำตอบกันก่อนนะครับว่าคำว่า Pokemon Master นะครับ มันหมายถึงอะไรกันแน่นะครับ
俺は全世界のポケモンに宣言する。最高のポケモントレーナー、いや、ポケモンマスター。そうとも、それは俺だ。
โดยจากข้อมูลที่ผมหาได้มานะครับ ก็คือว่าในซีรีส์อนิเมะโปเกมอนนะครับโปเกมอนมาสเตอร์หมายถึงโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เลี้ยงดูโปเกมอนจนถึงจุดสูงสุดนะครับ โดยเป็นฉายาที่พระเอกซาโตชิของเรานะครับ หรือโปเกมอนเทรนเนอร์ทั้งหลายคนครับต่างที่จะต้องการมาครอบครองนะครับ แต่ว่าไอ้เป้าหมายนี้ครับมันก็มีช่องโหว่อยู่เยอะนะครับ ก็คือ มันไม่มีกฎเกณฑ์นะครับที่ทำยังไงถึงจะได้เป็นโปเกมอนมาสเตอร์นะครับ อย่างน้อยคือมันไม่ใช่แค่การพิชิต โปเกมอนลีกแน่ๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพิชิตโปเกมอนลีกได้ใช่ไหมครับ คนคนนั้นก็จะถูกเรียกว่าโปเกมอนแชมเปี้ยนลีกแทนนะครับ คือมันไม่ใช่โปเกมอนมาสเตอร์นะครับ อ้าว แล้วสรุปว่าโปเกมอนมาสเตอร์เนี่ยทำยังไงถึงจะได้เป็นล่ะเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นนะครับ แต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องของในอนิเมะครับ ในส่วนนิยายนะครับจะมีคำนิยามของโปเกมอนมาสเตอร์ระบุไว้อยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าไอ้อันนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่าโปเกมอนมาสเตอร์ที่ซาโตชิต้องการมากที่สุดแล้วนะครับ คือในโลกนิยายของโปเกมอนนะครับจะมีนิตยสารประจำเดือนยอดนิยมนะครับที่มีคนอ่านมากถึง ห้า ล้านคนนะครับที่ชื่อว่า Pokemon Comic และก็ Monthly Pokemon Trainer นะครับโดยทุกๆเดือนนะครับจะมีรายชื่ออันดับสุดยอดโปเกมอนเทรนเนอร์ หนึ่งหมื่น คนนะครับถูกเขียนไว้ในนิตยสารเหล่านี้นะครับซึ่งการขึ้นไปถึงจุดสูงสุดตรงนี้นะครับในใน หนึ่งหมื่น คนนี้นะครับก็คือเป้าหมายของโปเกมอนเทรนเนอร์นั่นเองนะครับ มาซาระทาว จะมีบางครั้งนะครับที่โปเกมอนเทรนเนอร์ที่มาจากมาซาระทาวนะครับได้เข้ามาในส่วนปลายๆของรายชื่อ หนึ่งหมื่น คนนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็คนคนนั้นนะครับก็จะได้ลงหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของมาซาระทาวนะครับพร้อมกับมีการถ่ายรูปขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ถือว่าคนคนนี้นะครับเป็นวีรบุรุษของท้องถิ่นนะครับทุกคนในเมืองนะครับก็จะจัดงานเลี้ยงฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งเดียวที่อยู่ในเมืองนี้นะครับก็จะเฉลิมฉลองด้วยการลดราคาสินค้านะครับ ญาติพี่น้องของโปเกมอนเทรนเนอร์คนนี้นะครับก็จะโทรมาแสดงความยินดีแล้วก็มอบช่อดอกไม้เรียงรายราวกับเป็นพวงหรีดพิธีเปิดร้านปาจิงโกะเลยก็ได้ละครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแค่เข้าไปในปลายๆของ หนึ่งหมื่น คนนี้ก็เลยนับว่าเป็นวีรบุรุษขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้วครับก็นั่นนะครับเป็นเพราะว่าเมืองมาซาระทาวครับเป็นบ้านนอกที่ไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับซึ่งการแค่เข้าไปในรายชื่อ หนึ่งหมื่น คนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วครับ สุดยอดวีรบุรุษของมาซาระทาวถือกำเนิด คือแต่ก่อนนะครับเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับเมืองมาซาระทาวตอนนั้นนะครับยังใช้ชื่อว่ามัตชิโร่ทาวอยู่ครับ แต่ก็มีชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ามาซาระโอคิโดะนะครับเขา เข้าไปติดอยู่ในอันดับที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับในการจัดอันดับโปเกมอนเทรนเนอร์ระดับประเทศนะครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีคนในเมืองนี้นะครับเข้ามาติดอยู่ใน หนึ่งพัน อันดับแรกนะครับ นั่นก็เลยทำให้มาซาระโอคิโดะนะครับเป็นมากกว่าฮีโร่ในท้องถิ่น เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าของเมืองเมืองนั้นนะครับและด้วยความตื่นเต้นนะครับของชาวเมืองนะครับก็ได้สร้างรูปปั้นทองสำริดนะครับของเขาขึ้นในจัตุรัสกลางเมืองนะครับแล้วก็แต่งตั้งเขานะครับให้กลายเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองแล้วก็เปลี่ยนชื่อเมืองนะครับจากมัตชิโระนะครับก็กลายเป็นมาซาระทาวน์แทนนะครับ เอสำหรับคุณผู้ชมเซนดีนะครับที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับก็น่าจะรู้สึกเอะใจถึงอะไรบางอย่างแล้วสินะครับ มาซาระโอคิโดะ โอคิโดะ ใช่แล้วครับ มาซาระโอคิโดะคนนี้ครับก็คือปู่ของยาคินาริโอคิโดะหรือด็อกเตอร์ออคิดนั่นเองนะครับ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ตระกูลของด็อกเตอร์ออคิโดะเนี่ยเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงแล้วก็ถูกนับถืออยู่ในมาซาระทาวน์นะครับ แล้วด็อกเตอร์ออคิโดะนะครับก็มีหลานชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าชิเงรุนะครับ และหลานคนนี้ครับก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับซาโตชิเลยครับ โดยชิเงรุนะครับเป็นคนที่หยิ่งผยองมั่นใจในตัวเองนะครับเพราะว่าตระกูลของตัวเองนะครับเป็นตระกูลที่สะสมความดีงามมาตั้งแต่ในอดีตนะครับเป็นตระกูลที่ทุกคนในมาซาระทาวน์ยกย่องนะครับถึงขนาดที่ตอนที่ชิเงรุจะออกเดินทางครั้งแรกนะครับจะมีแฟนๆสาวๆออกมาเชียร์ เป็นกำลังใจให้นะครับและตอนที่ออกเดินทางนะครับก็ไม่ได้เดินทางด้วยเท้าเปล่าเหมือนกับซาโตชินะครับแต่จะเป็นการนั่งรถหรูๆ ออกเดินทางแทนนะครับ โดยตระกูลของซาโตชินะครับเป็นตระกูลที่แทบจะตรงข้ามกับตระกูลของชิเงรุเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า พ่อของซาโตชินะครับแล้วก็ปู่ของซาโตชินะครับก็ออกเดินทางไปเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะสร้างผลงานอะไรกลับมาได้นะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ซาโตชินะครับคิดกับชิเงรุเป็นคู่หูคู่ปรับของเขานะครับเขาก็เลยต้องการที่จะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ดังกว่าพวกเขาให้ได้นะครับและเมื่อดังแล้วนะครับเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเมืองนี้นะครับจากมาซาระทาวน์นะครับให้กลายเป็นซาโตชิทาวน์แทนนะครับเหมือนที่มาซาระโอคิโดะเคยทำไว้ในอดีตนะครับ และนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวบทสรุปที่ว่า ทำไมซาโตชิในนิยายอนิเมะโปเกมอนนั้นอยากเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ไปเพื่ออะไรนะครับสำหรับในอนิเมะโปเกมอนนะครับก็เป็นเวลาที่ผ่านมาแล้วกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะครับที่ซาโตชิออกเดินทางเพื่อเป็นโปเกมอนมาสเตอร์นะครับ แล้วปัจจุบันนะครับเขาก็ยังคงเดินทางต่อไปอยู่นะครับ ในโปเกมอน The Movie ฉันเลือกนายที่เป็น The Movie ที่นำซาโตชิภาคแรกนะครับมารีเมคใหม่ มีโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ชื่อว่า มาโคโตะนะครับถามซาโตชิว่า โปเกมอนมาสเตอร์เนี่ย มันคือการเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์อันดับหนึ่งของโลกเหรอ แล้วซาโตชิก็ตอบนะครับว่า มันเป็นอะไรที่อยู่สูงกว่านั้น ถ้าเราฟังคำพูดนี้ของซาโตชินะครับ โปเกมอน มาสเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับเซียนก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าเซียนอ่ะเขาจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นเซียน พวกเขาจะอาศัยอยู่ในป่าเพื่อฝึกฝนวิชาของตัวเองให้ถึงจุดสูงสุด ตอนแรกพวกเขาอาจจะถูกคนรอบข้างหัวเราะก็เป็นได้ แต่สักวันหนึ่งนะครับ อาจจะมีคนที่นับถือและหลงใหลในตัวพวกเขานะครับ มาขอเป็นศิษย์ก็เป็นได้ แล้วพอเวลาผ่านไป มุมมองของคนรอบข้างที่มีต่อเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปก็เป็นได้ และเมื่อถึงตอนนั้นนะครับ ผู้คนก็จะเรียกเขาว่า หมอนั่นแหละ คือเซียน เหมือนกับที่สุดท้ายการเดินทางของซาโตชินั้น อาจจะมีวันหนึ่งนะครับ ที่มีผู้คนเรียกเขาว่าหมอนั่นแหละ คือโปเกมอน มาสเตอร์ ซึ่งนั่นก็อาจจะมาถึง ในสักวันหนึ่งก็เป็นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ